เรื่องผู้พิทักษ์แห่งป่าโบราณ ในป่าโบราณที่ลึกสุดใจกลางโลกมีสัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดหนึ่งชื่อว่าไมโครซอรัส มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีลักษณะคล้ายจิ้งจกแต่มีขนาดใหญ่เท่าช้างไมโครซอรัสเป็นสัตว์ที่รักสงบและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันหนึ่งในฤดูร้อนที่ร้อนจัดเหล่าสัตว์ในป่าต่างพากันหาน้ำดื่มอย่างเร่งรีบแต่บ่อน้ำทุกแห่งกลับแห้งเหือดไปหมดเหล่าสัตว์ทั้งหลายเริ่มวิตกกังวลและไม่รู้จะทำอย่างไร ท่ามกลางความวุ่นวายนั้นไมโครซอรัสได้ยินเสียงของสัตว์ทุกชนิดมันรู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเพื่อนสัตว์ไมโครซอรัสจึงตัดสินใจเดินทางไปยังภูเขาสูงที่มียอดเขาปกคลุมด้วยหิมะ เมื่อมาถึงยอดเขามันใช้เท้าใหญ่โตขุดหลุมลงในหิมะจนพบแหล่งน้ำแข็งใต้พื้นดิน จากนั้นไมโครซอรัสได้กัดน้ำแข็งนั้นออกมาและวางไว้ในกระเป๋าหนังที่ทำจากใบไม้ที่มันห่อเอามา ไมโครซอรัสเดินทางกลับไปยังป่าด้วยความยากลำบากแต่มันไม่ย่อท้อเมื่อกลับมาถึงมันก็เอาน้ำแข็งในกระเป๋าหนังมาใส่ลงในบ่อน้ำแห้งๆทันใดนั้นน้ำแข็งก็ละลายเป็นน้ำใสสะอาดที่พอสำหรับเหล่าสัตว์ทุกตัวได้ดื่มกิน เหล่าสัตว์ต่างพากันดีใจและขอบคุณไมโครซอรัสที่ช่วยพวกมันจากการขาดน้ำไมโครซอรัสไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทนเพียงแต่รู้สึกดีที่สามารถช่วยเหลือเพื่อนสัตว์ของมันได้ จากวันนั้นเป็นต้นมาเหล่าสัตว์ในป่าต่างเรียกไมโครซอรัสว่าผู้พิทักษ์แห่งป่าโบราณและทุกครั้งที่มีปัญหาพวกมันรู้ว่าพวกมันสามารถพึ่งพาไมโครซอรัสได้เสมอ